สวัสดีค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาคลิปในเรื่องของการบวก การลบจำนวนเต็มแล้วเนาะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะ เราจะสรุปหลักการการคูณจำนวนเต็มออกเป็นด้วยกันแบ่งออกเป็น 2 part นะคะ part แรกก็คือการคูณตัวเลขนะคะ นักเรียนจับตัวเลขคูณกันปกติ และ part ที่ 2 เป็นการคูณกันของเครื่องหมายนะคะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันคำตอบของเราจะเป็นบวกนะคะ เช่น บวกคูณบวกได้บวก ลบคูณลบได้บวก และเครื่องหมายต่างกันคูณกันจะเป็นลบนะคะ บวกคูณลบได้ลบ ลบคูณบวกได้ลบนะคะทีนี้เรามาดูและตัวอย่างเช่น4คูณ3นักเรียนค่ะ4คูณ3เนาะ4คูณ3นักเรียนก็จับใน part แรกก็คือเอาตัวเลขมาคูณกัน4คูณ3ได้เท่าไหร่คะลูก12ทีนี้ใน part ของเครื่องหมายจะเห็นว่า4คูณ3 4มันจะไม่ได้ปรากฏเครื่องหมายอะไรเลยนั่นแสดงว่ามันเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ3เหมือนกันไม่ได้ปรากฏเครื่องหมายอะไรแสดงว่าเป็นจำนวนเต็มบวกบวกคูณบวกได้บวกเพราะฉะนั้น4คูณ3ได้12ข้อนี้ตอบ12นะคะต่อไปตัวอย่างที่2 4คูณลบ3 4คูณลบ3อ่ะ part ของตัวเลขเอา4มาคูณกับ3ปกติเลย4คูณ3ได้12ทีนี้ใน part ของเครื่องหมายจะเห็นว่า4นี่เป็นบวกเนาะเป็นจำนวนเต็มบวกส่วนลบ3นี่คือเป็นจำนวนเต็มลบ บวกคูณลบได้อะไรจ้าคนดีบวกคูณลบได้ลบนะคะเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบเพราะฉะนั้น4คูณลบ3ได้ลบ12นะคะต่อไปตัวอย่างที่3ลบ4คูณ3ลบ4ลบ4คูณ3ตัวเลขจับตัวเลขคูณกันปกติค่ะ4คูณ3ได้12ทีนี้มาดู part ของตัวเลขลบใช่ไหมคะลบคูณกับอะไรจ๊ะคูณกับบวกเครื่องหมายต่างกันคูณกันคำตอบเป็นลบเพราะฉะนั้นจะได้ว่าลบ4คูณ3ได้ลบ12นะคะต่อไปตัวอย่างที่4 4คูณกับลบ3 4คูณลบ4ลบ4ลบ4คูณกับลบ3 part ตัวเลขคูณกันปกติค่ะ4คูณ3ได้12ทีนี้มาดู part ของเครื่องหมายลบใช่ไหมคะลบคูณลบได้อะไรจ๊ะคนดีลบคูณลบได้บวกส่วนมากแล้วบวก12นี้เราจะไม่นิยมเขียนเนาะเราจะเขียนเป็น12เฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นลบ4คูณลบ3ได้เท่ากับ12นั่นเองเนาะเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกง่ายไหมง่ายใช่ไหมคะทีนี้ต่อไปมาดูตัวอย่างที่5 5 6 7 8เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนักเรียนยังจำได้ไหมเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันคำตอบเป็นอะไรจ๊ะคนดีเป็นบวกเนาะแต่เมื่อไหร่เครื่องหมายต่างกันคูณกันคำตอบเป็นลบนะคะทีนี้มาดูลบ4คูณกับลบ3ค่ะ ลบ4คูณลบ3มีวงเล็บหนูทำในวงเล็บก่อนเนาะ อันนี้เป็นลบคูณอะไรจ๊ะ ลบคูณบวก อันนี้ใน part ของตัวเลขลบคูณบวกได้ลบ4คูณ3ได้เท่าไหร่จ๊ะ ได้12อันนี้เป็นลบ12ลบ12แล้วค่อยมาคูณกับอะไรจ๊ะ มาคูณกับลบ2ลบ12มาคูณกับลบ2ทีนี้จะเป็น part 12 12คูณ2ได้เท่าไหร่จ๊ะลูก ได้24เนาะมาดูของ part ของเครื่องหมาย ลบคูณกับอะไรคะ ลบคูณกับลบได้อะไร ได้บวกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบบวก24หรือ24นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่6ดูในวงเล็บก่อนเนาะ อันนี้เป็นบวก บวกคูณกับอะไร บวกคูณบวกได้บวก4คูณ3ได้เท่าไหร่จ๊ะ ได้12ได้เท่ากับ12เนาะ แล้วค่อยมาคูณกับลบ5คุณครูเขียนไว้ก่อนนะ คุณครูเขียนลบ5ไว้ก่อน ต่อไปมาดู part 12เป็นอะไรจ๊ะ เป็นบวก บวกคูณอะไรจ๊ะ บวกคูณลบ ลบอะไร ลบ5 12คูณ5ได้เท่าไหร่คะ part ตัวเลข12คูณ5ได้60ใช่ไหมคะ ทีนี้บวกคูณกับลบได้อะไรจ๊ะคนดี บวกคูณลบเครื่องหมายต่างกันเนาะ คูณกันได้ลบอันนี้ตอบลบอะไรจ๊ะ ลบ60นั่นเองเนาะ ฟังทันไหม เดี๋ยวค่อยไปช้าๆเนาะต่อไปตัวอย่างที่7อุ๊ย7ของเรายังไม่ได้ทำอะไรเขาเราเขียนไว้ก่อน เขียน7คูณก่อน เรามาดูในวงเล็บเนาะ ในวงเล็บอันนี้เป็น ลบนะคะเป็นลบ ลบคูณกับอะไร ลบคูณกับลบเนาะ ลบคูณกับลบผลลัพธ์ของเราเป็นอะไรจ๊ะ เป็นบวกเนาะ4คูณ3ได้เท่าไหร่จ๊ะคนดี4คูณ3ได้127คูณ12ได้เท่าไหร่จ๊ะ ได้84 7นี้เป็นบวกนะ บวกคูณบวกได้ บวกนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ84นั่นเอง ต่อไป ตัวอย่างที่8นะคะลบ5ตัวนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเขาหนูเขียนไว้ก่อนนะลูกนะ คูณทีนี้หนูมาดู part ที่อยู่ในวงเล็บ อันนี้เป็นลบเนาะ ลบคูณกับลบได้อะไรคะ ได้ บวก ลบคูณกับลบได้บวก หนูก็มาดูตัวเลข4คูณกับ2ได้อะไร4คูณ2ได้8ใช่ไหมคะ8ต่อไปหนูก็เอาลบ5มาคูณกับ8ลบ5คูณกับ8ได้อะไรคะคนดี เอา5ก่อน เอา5คูณ8เท่าไหร่8 5 4 10ทีนี้มาดู part ของเครื่องหมาย อันนี้ลบคูณกับอะไร ลบคูณกับบวกได้อะไร ได้ลบ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบลบอะไรจ๊ะ ลบ40นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ง่ายขึ้นไหม เดี๋ยวคุณครูฝากนักเรียนไปลองฝึกทำเนาะ5ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูฝากนักเรียนไปฝึกทำ5ข้อนี้นะ ดูซิว่าตัวเองจะทำได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ